สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับมาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลข งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 ครับผมคลิปนี้ ปู่ศรีสะเกษปล่อยต่องวดครับผม ครับก็ว่าหันปู่เขาเลข สี่ตัววิเศษ96ตรงๆเด้อครับผมครับที่เก่ามาเชียร์นำเสนอครับพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าคลิปนี้ครับผมปู่ก็จะมานำเสนอหรือว่าเอามาให้พี่น้องซี่ได้พิจารณาเบิ่งครับปู่ให้มาก็จะเป็นเลขล่างได้อครับผมในคลิปนี้ เลขล่างครับผมบางหันปู่เขาหนึ่งครับพี่น้องเนาะไปหลักหน่วย ครับมันให้หลักสิบไปหลักหน่วย แล้วก็เลขดับ ปู่ก็เอาอยู่ โดยเฉพาะเลข สายบนครับพี่น้องเนาะเพิ่นดับนี่110หน่วยแล้วก็ดับบนทุกหลักเอาอยู่แล้วก็ ดับบนล่าง4เอาอยู่ครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้มาแล้วเด้อครับผมครับปูมาแล้วครับพี่น้องเนาะเลขล่างแล้วก็เลขดับ บ่ว่าจะดับ110หน่วยบนแล้วก็ดับ บนล่าง10หน่วยแล้วก็ ดับบนหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยอีกตั้งหากครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปรับชมรับฟังน้ำกันครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเก่ามาเชียร์ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณปู่ศรีสะเกษเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่กันเลยครับ ก็มาเชียร์การนมัสการครับ
อ้าวอ้าว บ่ถือบ่ถือเลยงวดนี้
อัน เขาตัวสี่ตัววิเศษละปู่
เออมันก็เข้าบ่ไอ้ให้91มันก็19นะ69มันก็ตีลังกา
ตีลังกาครับปู่ เลขกัน
เออเอานี่ปล่อยเลยงวดนี้ปล่อยก่อนหมู่เลย
เลขล่างเนี่ยบ่พอปู่
เลขล่างไอ้พร้อมก็เลขดับ
ครับผม เลขดับ
เลขดับเข้าหมด
แมนแมน
ดับเข้าหมด
ครับผม ผู้ใหญ่เลขล่างก่อน
นี่ก็ ปล่อยเลขล่างก็เลขดับ
มันไปหลักหน่วยนะปู่หันเนาะเลขกัน0กับ1ไหม
0กับ1เนี่ยมันไปหลักหน่วย
สลับหลักกันแต่ว่ามาอยู่
มาอยู่แต่มันสลับหลักกัน
ครับ
บาดนี้บักสามตัวนั่นก็695 685 675 665บ่ถือ ผิดแต้มหนึง
<laughs> ครับเสียดายอยู่ปู่
บ่คิดว่ามันจะมาสองตัวนะแต่หลักร้อยหลักย้ำถืออยู่
ครับ
มันสลับกันมันมาสองตัวดี
ตอนนี้ปู่เฮ็ดเลขล่างแล้วบ่ครับผม
ก็ปล่อย เลขสามตัวยังแต่ว่าได้แต่สองตัว
ครับผม
แต่เลขล่างครับไอ้เลขดับ
เลขดับ เลขดับทุกสูตรเลยบ่ปู่
เลขนั่นละดับทั้งหมดนั่นละทั้งร้อยทั้งหลักหลักสิบให้หมดเลย
ได้ครับปู่ครับ
เออ
กับเลขล่าง
กับเลขล่าง
เอา เลขล่างดูปูบัดนี้
เออ
เลขล่าง เด่นตัวใดปู
เลขล่างนี่ ไอ้ หลักสิบมันได้7
ครับ
หลักหน่วยมันนี่ ได้9กับ0
9กับ0
จับ79 70 2ขุม
ได้7ตัวเดียวติปู
7ตัวเดียวขอรอ
ครับ
มันบ่ตีลังกาเป็น1ละมั้ง7นี่มันจังได๋ก็7นะมันบ่ตีลังกาเลข9ดอก
ครับผม
นี่ลางเด้อปล่อยลางเด้อ
7 7 7 9 7 0ครับผม
79 70 เอามานี่ดับบน
ครับ ดับบน
ดับบนดับล่างดับบนน้ำดับล่างน้ำละคือ 10หน่วยนะหน่วยบนหน่วยล่างนี่ดับ8
ครับ ดับ8ดับคือ4 ว่าหัน
ทุกหลัก ว่างั้นเข้าหมดนะว่างั้น
ดับคือ4ว่าหันได้งวดนี้ดับ8บ่ปู
นั่นละนั่นละนั่นละ
ครับ
ดับ8คือ10หน่วยบนล่างละ
ครับผม
บัดนี้บนดับทุกหลัก9
ดับทุกหลัก9
ดับหลักร้อยนี่8
ดับหลักร้อย8
ดับหลัก10นี่1
ดับหลัก10 1
ดับหลัก5หน่วย
ดับเอา ดับหลักหน่วย5
ทั้งหน่วยดับ5
ผู้รับดับหาหน่วยผู้ว่า ผู้ดับหลักหน่วย5ครับผม
งวดต่อไปนี่ล่ะ
ครับ
ว่าหันเขาหมดเด้เนาะเลขดับว่าหัน
แมนแมนเอาอยู่หมดเลย
เอาอยู่หมดนะทั้งอิหยังหมดตัวนี้กันนี่ล่ะดับ ละ5โตพอดีไอ้ดับ6ดับ4มันถือ4โตเพราะมันซ้ำไอ้10หน่วยนี่8แล้วก็มาดับหลักร้อยนี่คือ8อีก มันก็ซ้ำกันอยู่หมองนี้ล่ะมันก็ดับ4โตเนาะหมด4โต
ครับ ถือว่าดับอยู่หมดเลยครับผม
โอ้ยถ้าเอาเลขเหลือนี่วนกันนี่ถือทั้งบนทั้งล่างนี่
อืม
ตัวมันเหลือนะวนกันเลขมันถือบนถือล่างเลยเด้
ครับ
มันเหลือจากตัวดับไปแล้วนะ เหลือจากตัวดับไปแล้วนี่วนกันนี่ถือบนถือล่างเลยลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ
ได้ครับปู เอานี่แหละครับผม
งวด
ปล่อยต่องวดเลยครับพี่น้อง
ก่อนเหลือ0ดับเนาะเหลือ1 1 2 6 8 9นี่ถือทั้งบนทั้งล่างเลย
อืม
ถ้ามีผู้ใดดับอีกก็มาตัดออกอีกก็มันให้ที่เหลือหน่อยนะว่านี่ก็นั่นล่ะวนโตมันเหลือจากมันดับแล้วนี่เลขสิออกอยู่
นี่แหละครับผมเอาเลขล่างปล่อยต่องวดครับพี่น้อง7ตัวเดียวครับผมประกบ9กับ0พร้อมกับปูให้เลขดับบนก้อนด้วยครับผมกับดับบนล่าง ดับบนล่างนี่คือ8เนาะปูเนาะ
แปดดับบนล่างนี่10 หน่วยนะ
ร้อยไปได้ ครับผม
ลอยไปได้
นี่นะครับ เอาก็มาเชียร์กับศิลปกวนปูสำนีเด้อครับปู
แล้วบางทีเลขผู้อื่นมาให้เอาไปตัดนะว่ามันไหนอยากได้ไว้ตัดเอาก็เอาไปตัดไว้นะ
ครับ ปูเห็ดใบถานี่นะปู ตัดเลขวะครับผม
เฮ็ดไอ้ เลขบนนี่คือต้องรออีก 2-3 มื้อเลยให้หนังสือมาก่อน
ครับปู เอาสิรบกวนปูสำนีเด้อครับปู
คอย
กราบนมัสการครับ
เจริญพร สาธุ
เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขปู่ศรีสะเกษ ทางเลขล่างแล้วก็เลขดับครับพี่น้องงวดวันที่1พฤศจิกายน68ครับ ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีเด้อครับผม มีโชคมีลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะครับอาจารย์ใดเส้นใดผลมาก่อนเก่ามาเชียร์ก็จะพยายามฝ่ากลงให้พี่น้อง FC เด้อครับผมครับพี่น้อง FC จะได้ฝ่ากไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับผมครับก็ขอให้พี่น้อง FC โชคดี ก็ติดแนวทางกับเก่ามาแชร์น้ำแชร์ไว้เด้อครับผมครับมีโชคมีลาภมาสู่พี่น้อง FC ต่อเนื่องกันอีกแน่นอนครับพี่น้องเนาะ1พฤศจิกายน68ครับขอให้พี่น้อง FC อยู่ดีไม่แห้งสุขสุขสุขคนเด้อครับผม มีโชคมีลาภไปนำกันสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ